วันนี้เรามาเล่น Surf Obby กันดีกว่านะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะ ได้เวลาลุยกันละ ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ Let's go นี่เต็มตัวเลยโอ้โหมาถึงไปด้วยความแรงแบบนี้เลยครับผมยังโหดอะดิสวัสดีเด็กน้อย ฉันก็อยู่ตรงไหล่แกนะ เดี๋ยวเราจะลุยไปด้วยกันนะเด็กน้อยเดี๋ยวเลยครับสตีฟตัวเลยตรงนี้มีโอ้โหสายไฟฟ้าดิพุ่งอะดิอย่างโหด ความคืบหน้าเราตอนนี้เก้าแล้วอย่างโหดเลยเต็มตัวฟืบตัวนี้มีทุ่นอะไรบางอย่าง โอเคเป็นที่ checkpoint โอเคสวยงามมาก ตรงนี้ต้องใจเย็น ชุบข้างหน้ามีเลเซอร์โอเคเราต้องหลบเลเซอร์โอ้ยโอ้โหบังคับยากนิดนึง แต่ก็สนุกมากมายชุบโอ้โหอย่างโหดอะดิโอ้โหมีให้รับรางวัลด้วยนี่หว่า ใช่แล้วล่ะ สุดยอดไปเลยเรารับรางวัลดีกว่า ได้เลย รับแล้วสามารถบินได้สามนาที บินเลยวู้ฮู้อย่างโหดบินสูงอะดิอย่างโหดเลยตัวนี้เข้าอุ้ยเข้าอุโมงค์เข้าถ้ำแล้วก็บินวู้ฮู้วู้ฮู้มีไอ้หลามด้วยอะดิอย่างโหดอุ้ยฉลามทำให้เราตัวเบา ใช่แล้วล่ะทำให้เราหยุดไอ้โง่ไม่ใช่ตัวเบา ใช่แล้วตัวเลยชึบวู้ฮู้บินนะดิอย่างโหดชุบตรงนี้มีสมอเรือโอเคหลบหลบได้อยู่ ไปได้ไปได้ ตรงนี้ไปแบบใจเย็นครับ ไปเรื่อยๆ ทางที่ดีคือทางตรงนั่นเอง แล้วก็มีสิ่งกีดขวางมาเล็กน้อย แล้วเราก็บินวู้ฮู้อย่างแจ๋วอะดิมันกระโดดวู้ฮู้วู้ฮู้อย่างสวย ไปได้อยู่ไปได้อยู่ตรงนี้มีสีเขียวต้องหลบดีๆเนี่ย ถ้าโดนแล้วก็ยุ่งเลย ตรงนี้ไปต่อครับโอ้บินหน่อยเร็ววู้ฮู้ยังโหดบินได้สามนาทีเลยนะเนี่ยสามนาทีเพียงพอที่จะให้เราเข้าเส้นชัยหรือเปล่า ต้องไปดูกันนะครับบูดเลยอย่างแรงเลยอะดิเอาเรื่อง บินวู้ฮู้สุดเจ๋งอูนอ้าโอ้โหมีอะไรขึ้นมากวนใจเราอีกแล้วเต็มตัวนะครับ มาไปกันต่อ Let's go ตัวนี้บินนะดิข้ามสิ่งกีดขวางไปเลยไงอ้าวเรื่องไปต่อชุบวู้ฮู้อูนอ่าพุ่งอุ้ยเอาเรื่องหลบไอ้หลามวู้ฮู้ข้างในมีจุด checkpoint แล้ว ถ้าเขามีระบบเปลี่ยนสีบอร์ดก็ดีดีเนาะใช่แล้วแต่ระบบเปลี่ยนสีบอร์ดเหมือนจะยังพัฒนาอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่เพียงพอให้การยังไม่เพียงพอและไม่พร้อมเพรียงในการเล่นไง ใช่แล้วล่ะ เอาเรื่อง ใช่แล้วครับ ไปกันมีให้เลือกซ้ายขวา โอเคเราไปทางซ้าย เพราะเขาถือว่าทางซ้ายเป็นทางที่ดี ใช่แล้วล่ะ แต่ไม่ดีเท่าทางตรง ถูกต้องแล้วครับสตีฟนายนี่เก่งเอาเรื่องนะเนี่ยยังโหดเลย เต็มตัวเลยมาฟื้บินโอ้โหเราสามารถ spin ได้ด้วย เรา spin ดีกว่าระหว่างนี้อุ้ยชุบนี่ spin แล้วลอยไปด้วยในตัวได้ตัวอะไรครับโอ้โหได้บินอีกสองนาทีเป็นห้านาทีแล้วดิอ้าวเรื่องไปต่อยาวๆ ไปต่อยาวๆ spin ได้ครั้งเดียวนะครับ เป็น spin ฟรีไงเรามันสายฟรีอยู่แล้ว เพราะเราไม่ค่อยมีปัจจัยในการเติมมาดิแต่เล่นฟรีก็สนุกนะครับ ใช่แล้วล่ะ สนุกสุดยอดไปเลย ใช่แล้วครับ มาลุยกันโอ้ชุบวู้ฮู บินยาวๆบินยาวๆชึบแต่เรา checkpoint มาดูกันว่าเราจะเข้าเส้นชัยไปได้เร็วขนาดไหนนะครับด้วยความเร็วแรงเราสามารถบินหลบสิ่งกีดขวางได้แล้วเราก็ลอยแบบนี้เลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเราของจริง เราของจริงครับโอ้โหไปต่อยังสวยอิชุบเฮ้ยทางนี้เปล่าวะ อ๋อทางนี้เราไปแล้วสังเกตจากธงสีเขียวถ้าธงสีเขียวแปลว่าเราไปแล้วถ้าธงสีแดงแปลว่าเรายังไม่ไปโอเคตรงนี้มีทโบพุ่งไปเลยสายฟ้าดีไปยาวไปยาวชืบนี้เราสามารถไปโลกต่อไปได้ด้วย ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยถ้าเราเข้าเส้นชัยเร็วมากพอแล้วก็นะใช่แล้วมีระบบแข่งขันกันด้วยนะครับอย่างโหดเลย อุ๊ย ในที่สุดเราก็ตายตัวแรกอะดิเอาเรื่องยังได้อยู่ชุบโหเราพลาดเสียสมาธิไปนิดนึงอะเนี่ย เตรียมตัวเลยมา checkpoint ตรงนี้ครับแล้วก็ลอยวู้ฮู้จุด save นะเด็กน้อยใช่แล้วธงสีแดงคือการไปถึงจุด save แล้วพอ save แล้วก็จะกลายเป็นธงสีเขียว สุดยอดปุ๊บตรงนี้ไปต่อใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วอึดใจเดียวอึดใจเดียวครับบินเลยวู้ฮู้เส้นชัยจ๋าพี่มาแล้วเด้ โลกสองได้ถูกปลดล็อกเรียบร้อยแล้วทุกคนเราไปโลกสองกันดีกว่าสตีฟนี่แล้วตอนนี้เราอยู่โลกสองกันแล้วทุกคนยังโหดเลย อุ้ยเอาเรื่องอย่างเอา ยังโหดมีโลกแห่งการแข่งขันด้วยเราไปโลกแห่งการแข่งขันดีกว่านี่โลกแห่งการแข่งขันแล้วมาลุยกันเลยมีเวลาทั้งหมดสี่นาทีในการเล่นแสดงว่าจะจัดอันดับคนที่เข้าเส้นชัยได้เร็วสุดนะครับหมาเราต้องเข้าไปให้เร็วที่สุดบอร์ดก็เหมือนเหมือนกันแสดงว่าโอเคคงจะไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยใช่แล้วครับไปกันเลย let's go อู้แต่บอร์ดไม่เหมือนกันเนี่ยมาเพราะบางคนสามารถเติม Robux ได้ ใช่แล้วล่ะโอ้โหเราก็คิดว่าเหมือนเหมือนกันหมดแม้คงสู้เราไม่ได้หรอกนะเนี่ยคนเหล่านั้นใช่แล้วครับสามารถเติม Robux เพื่อซื้อบอร์ดอันใหม่ได้นะครับโอ้โหแจ๋วมากชี้นี่นี่มีจุด จุดพุ่งจุดพุ่ง อุ้ยมีอันดับหนึ่งกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วดูจากข้างบนนะครับโอ้โหเขามีกันสามคนรวมเราด้วยเป็นสี่โอเคเราลุยยาวอู้เราต้องไปให้เร็วที่สุดต้องเข้าเส้นชัยก่อนสามนาที ด้านซ้ายนี้เป็นทางพุ่งโอเคพุ่งละอู้ตรงนี้เข้าทางตรงกลางโอเคไปได้เร็วอยู่นี่แล้วก็หลบมาทางขวาหน่อยนึงฟืบไปกันต่อยาวๆ ยาวๆ let's go อู้โอ้โหแต่ทำสวยมากเลยอะดูดิอย่างสวยเลยมีทั้งฉลามมีทั้งน้ำพุร้อน ใช่แล้วล่ะน้ำตกใช่แล้วครับสตีฟสุดเจ๋งไปเลยดิลุยกันเลยฟุบตัวนี้มีหลามมีหลามหลบหลามครับพุ่งวู้ฮู้เอาเรื่องกระโดดหลบใบพัดเรืออ่าแล้วก็ไปตามทางกระเด้งกระดอนนะดิ อุ๊ยแต่เขาเข้าใกล้เส้นชัยกันหมดแล้วอะตัวนี้ลอยวู้ฮู้ นี่มีที่โหลด้วยตามหลังเรามาอยู่ดูจากข้างบนนะครับนี่เลยแล้วก็กลายเป็นโลกแห่งลาวาแล้วนี่อย่างแจ๋วภาพสวยขึ้นเรื่อยๆอะดิ เอาเรื่อง อย่างสวยฟุบไปต่ออูน Level up การขี่ของคุณ ต้องเติม Robux เพื่อจะซื้อเจ็ตสกี สามารถรับรางวัลได้ โอเค รับรางวัลเป็นเหรียญห้าสิบเหรียญ อ่า เอาได้อยู่ สุดยอดไปเลย เรามีเหรียญแล้ว อ่า อย่างแจ๋ว ได้อยู่ ฟึบ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของลาวานะครับ ต่อไปจะเป็นพื้นที่อะไรยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเราไปผจญภัยพร้อมกันทุกคน เตรียมตัวเลย ปุ๊บ ฟึบ เป็นพื้นที่ลาวาแต่บอร์ดเราแข็งแรงมากอะเด้ สุดเจ๋งไปเลย ฟุบ นี่ลาวาก็ทำอะไรบอร์ดเราไม่ได้หรอก บอกเลย บอร์ดเรานั้นทำมาจากอะไรสตีฟ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กน้อย ได้เลยครับ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เราที่รู้ๆคือเราต้องเข้าเส้นชัยให้ได้ในอีก สามสิบ วิ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าดิ ใช่แล้วล่ะ บางทีด้วยพลังแห่งการกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม อาจจะทำให้เราเข้าทันก็ได้นะ ใช่แล้ว ต้องลองกดไลค์ กด subscribe กดติดตามดู ตัวเลย เราจะเข้าเส้นชัยแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เราอยู่อันดับสี่ตอนนี้ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อ้าว หมดแล้วเด้ ผู้เล่น วุ้ย แต่เราไม่ใช่ที่โหล เราอยู่อันดับสี่ มีที่ห้าที่หกด้วย วุ้ย แล้วของจริงอะเด้ เราโหดมากทุกคน เราโหดจริง โอเคนะครับทุกคน ใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม สำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย ฟิว